สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกุ้งเขมิกานะคะ ก็จะมาบอกข่าวดีนะคะ ลูกศิษย์ของกุ้งนะคะแหมวันนี้นะคะมีท่าใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวทำท่าให้ดูก่อนนะคะ เป็นท่านี้ค่ะ ความหมายของท่านี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวก็จะมานำเฉลยนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ อยากจะพาชมนะคะ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งค่ะ คุณมาวินชนะเลิศปัทวีนะคะ ขอเชิญหน่อยครับ นั่งตรงไหนดีเอ่ย
สวัสดีครับ
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์นะคะ ผู้ชายคนแรกนะคะ ที่ทำอาชีพแห่งภูมิปัญญานะคะ เอ๊ะ คู่แฝดคุณอยู่ไหนครับ
ถ่ายกล้องให้อยู่ครับ
โอ้โหมากมายที่สุดนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณหลานชมพูไม่สะดวกนะคะ แล้วก็วันนี้คุณมาวินอยากจะคุยอะไรบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่กุ้งนะครับ
ครับครับ
ที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาแห่งอาชีพแห่งตบหน้านี้ด้วยให้กับมาวินนะครับ
ค่ะมีท่าใหม่ มีท่าใหม่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีท่านี้นะครับ
มีท่านี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ แล้วท่าประจำตัวมาศาสตร์เลยนะครับ
Massage boxing
โอ้โห มากมายเห็นหรือยังคะว่าลูกศิษย์กุ้งไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดาตั้งแต่เสื้อสูทสีชมพูแล้วนะคะ เยอะจริงๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราค่อยพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ขอให้ทุกท่านเด่น ดัง รวย